สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงครับ พี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นะครับผมจะมีข่าวอยู่สาม สามประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ครับกับประเด็นที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในรัฐกะยาหรือว่าในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ วันนี้มี พี่น้องประชาชนได้หนีการสู้รบ ประมาณหนึ่งแสนคนนะครับ ก็ ไปอยู่ในป่าในเขานะครับ ข่าวประเด็นที่ สองนะครับ การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานนะครับ วันนี้ก็ยังดุเดือดนะครับ กลุ่มรัฐฉานใต้และ กลุ่มรัฐฉานเหนือร่วมกับกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ยัง เกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ข่าวประเด็นที่สามนะครับ ทาง เกิดเหตุระเบิดนะครับ ขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ พี่น้องมี พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บไปสองรายครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐกะยาหรือว่าในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ วันนี้ มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงประมาณ หนึ่งแสนคนนะครับไล่หนีการสู้รบ ไปอยู่ในป่าในเขานะครับ วันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพและ เรื่องเสบียงอาหารแล้วนะครับ เนื่องจาก ขาดแคลนอาหารนะครับ และ ไม่มีหมอหรือว่าพยาบาลนะครับ มาดูแลเรื่อง สุขภาพเรื่องสาธารณสุขให้นะครับ วันนี้ก็น่าเศร้าใจนะครับสำหรับพี่น้องชาว กะเหรี่ยงแรงนะครับ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทาง ก็มีทางตัวแทนของ ยู เอ็น นะครับ ก็ ไล่ออก มา ให้ความเห็นเรื่องนะครับ พี่น้องประชาชนใน รัฐกะเหรี่ยงแรงครับ ที่ไล่หนีการสู้รบประมาณ หนึ่งแสนคนนะครับ วันนี้ ทาง ยู เอ็น ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ที่ไล่หนีการสู้รบ ระหว่างกองทัพกบฏมินออนไลน์และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับหนีไปอยู่ใน ป่าในเขานะครับ ประมาณ หนึ่งแสนคนนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ หลังจากที่กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ เข้าโจมตี ทาง ด่านตรวจของตำรวจพม่าและ ฐานที่มั่นของกองทัพพม่าหลายแห่งนะครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ ทางลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็เลยเสริมกำลัง และโจมตีทางอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ และรถถังนะครับ และปืนใหญ่นะครับ ยิงกระหน่ำใส่ในรัฐกะยา หรือว่ารัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ก็หนีไปอยู่ในป่าในเขานะครับ ก็ประมาณหนึ่งแสนคนนะครับ ก็ น่าเศร้าใจนะครับ วันนี้ทาง กลุ่มพี่น้องผู้ที่หนีภัยสงครามนะครับ วันนี้ก็ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ และเรื่องเสบียงอาหารนะครับ เพราะว่า อาหารการกินวันนี้ก็กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ทางฝั่งของ ยู เอ็น นะครับ ก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับ แต่ติดปัญหาที่ว่า พื้นที่ค่อนข้างเข้าไปไกลนะครับ พี่น้องก็วันนี้ก็กำลังประสานกับทาง ทางฝั่งของกบฏมินออนไลน์นะครับ ขอเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หน่อยนะครับ วันนี้เนื่องจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน ป่าในเขานะครับ ก็ขาดแคลนเรื่องเสบียงอาหารและ ไม่ว่าจะเป็นยาอะไรต่างๆ วันนี้ก็เริ่มขาดแคลนนะครับ เพราะว่าทาง กบฏมินออนไลน์ก็กีดกันทุกอย่างนะครับ พี่น้องไม่ให้ พี่น้องประชาชนต่างถิ่นก็เข้ามาไม่ได้นะครับ มันก็จะ จับกุมแล้วก็เอาไปขังคุกนะครับ มันไม่ให้ช่วยเหลือนะครับ มันโหดร้ายนะครับกว่าใครครับ ทางลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับ มันไม่ยอมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ และถ้าคนอื่นจะเข้ามา ช่วยเหลือนะครับ มันก็ไม่ให้เข้าอีกนะครับ วันนี้ก็ ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ วันนี้ก็ ประสบปัญหานะครับ ขาดเสบียงอาหารและยาอะไรก็วันนี้เริ่มจะหมดแล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่ผมคิดว่าถ้าทาง ยู เอ็น นะครับ พยายามอีกหน่อยนะครับ พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือทางผู้ลี้ภัยหรือว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับ ทาง ยู เอ็น เข้าไปถึงแน่นอนนะครับ แต่ต้องประสานงานกับทาง กบฏมินออนไลน์ให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้น จะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนนะครับ ต่างถิ่นหรือว่าต่างจังหวัดก็มันไม่ให้เข้านะครับ ถ้าจะเข้ามาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับ มันก็จะจับกุมนะครับ แล้วก็เอาไปขังคุกนะครับ มันโหดร้ายมากนะครับสำหรับ กองทัพของกบฏมินออนไลน์นะครับ ครับยังไงก็ดีครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงทุกคนทุกท่านขอให้ปลอดภัยนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ วันนี้นะครับการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือ และภาคกลางนะครับ วันนี้ก็ยังมีการสู้รบอยู่นะครับ กองทัพรัฐฉานใต้และ กองทัพรัฐฉานเหนือนะครับร่วมกับกองทัพปลอง TNLA และกองทัพของลูกน้องกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ได้ ร่วมกันนะครับสามกลุ่มนะครับ และเข้ามาโจมตีกองทัพรัฐฉานใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ การสู้รบเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน เป็นต้นมานะครับ ในถึงวันนี้นะครับวันที่ เก้า นะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ การสู้รบ ในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางนะครับ วันนี้นะครับวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ กองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ว่าน คายหมอนนะครับ และทั้งสองฝั่งไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ การสู้รบครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับ การสู้รบกันหลายพื้นที่นะครับ วันนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกนะครับ ในพื้นที่ หลอยหนครับพี่น้อง วันนี้ก็พยายามอย่างหนักนะครับ ทางกองทัพรัฐฉานเหนือ กองทัพปลองและกองทัพของกบฏมีนองหลายนะครับไล่ ร่วมกันนะครับ เข้ามาโจมตีหลอยคนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสรุปการสู้รบได้เกิดขึ้นหลายพื้นที่จริง ๆ นะครับ วันนี้ก็ประมาณ สามพื้นที่ด้วยกันนะครับ ในพื้นที่ รัฐฉานภาคกลางและในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออีกสองที่นะครับ แม้กองทัพพม่ากองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพปลองนะครับ จะ ร่วมกันทั้งสามกลุ่มนะครับ จะเข้ามาโจมตีหลอยหนนะครับ ที่อยู่ใน จังหวัดเมืองกึ่งนะครับ พี่น้องแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรกองทัพรัฐฉานใต้ได้นะครับ ก็ กองกำลังทั้งสามกลุ่มนะครับ ก็ ถอนกำลังออกไปอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปตั้งหลักอยู่ แถวข้างล่างนะครับ ก็ หมู่บ้านที่อยู่ข้างล่างลอยโหนนะครับ ก็อยู่แถวๆนั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็พยายาม จะเข้ามาโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าลอยโหนแห่งนี้ทางกองทัพรัฐฉานใต้ จะรักษา ไว้ไล่หรือไม่นะครับ หรือว่าจะยังไงนะครับ ก็ รอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ พี่น้อง มาดูการสู้รบอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ นั่นก็คือเมืองสีป่อนะครับ วันนี้นะครับการสู้รบปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกองทัพรัฐฉานใต้และ กองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ ก็ไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสู้รบวันนี้นะครับก็ ทางกองทัพรัฐฉานเหนือหรือว่า เอส เอส พี พี นะครับก็ พยายามอย่างหนักครับพี่น้องเพื่อที่จะ เข้ามาโจมตีกองทัพรัฐฉานใต้ให้ได้นะครับ วันนี้นะครับทางฝั่งกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส พี พี นะครับก็ได้ใช้โดรนครับพี่น้องและเอาระเบิดนะครับ เอาระเบิด เอามัดกับโดรนครับพี่น้องแล้วก็ จะให้มันมาระเบิดในพื้นที่ รัฐฉาน ใต้นะครับ แต่ทางหน่วยแม่นปืนของกองทัพรัฐฉานใต้ ได้เห็นก่อนนะครับ ก็เลยยิงตกครับพี่น้อง ยิงโดรนของกองทัพรัฐฉานเหนือตกไป หนึ่งลำนะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ยิงตกนะครับ มันคงมาปล่อย ระเบิดแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ระเบิดจะใหญ่แค่ไหนนะครับ แต่ผมคิดว่ารู้แล้วก็ไม่ค่อย ใหญ่นะครับ ก็น่าจะเป็นระเบิดที่ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวัง อย่างเต็มที่นะครับสำหรับกองทัพรัฐฉานใต้ของเรานะครับ ถ้าไม่ระวังนะครับ วันนี้ กองทัพรัฐฉานเหนือพยายามทุกอย่างนะครับ ผมคิดว่า อาจจะใช้โดรนมาปล่อยระเบิดนะครับ หรือว่าจะมา ดู สถานที่หรือว่าดูกำลังพลนะครับ ว่ากองทัพรัฐฉานใต้ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เขาจะไล่ เข้ามาโจมตีได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นแผนการของกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ วันนี้ถือว่า มีทุกอย่างจริงๆนะครับ กองทัพรัฐฉานเหนือลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานข่าวมาว่าการสู้รบครั้งนี้นะครับ กองทัพรัฐฉานเหนือได้รับเงิน จากกองทัพกบฏมินออนไลน์เป็นจำนวนมากนะครับพี่น้อง เนื่องจากกองทัพพม่ามีแผนการให้ กองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ กวาดล้างกองทัพรัฐฉานใต้นั่นเองครับ แล้วก็กองทัพกบฏมินออนไลน์ค่อยจัดการ กองทัพรัฐฉานเหนือที่หลังนะครับ ก็ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ยังไงก็ดีครับพี่น้องก็อยากให้หาทางออกร่วมกันอยู่ดีนะครับ ยังไงเราก็ เป็นคน คนบ้านเดียวกันนะครับ หรือว่าคน สายเลือดเร็วกันนะครับ ต้องรักและสามัคคีกันนะครับ ก็พยายามหาทางออกร่วมกันต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ดีนะครับ อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สามกันต่อนะครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ วันนี้นะครับก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นสองครั้งนะครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ เหตุเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองน้ำลันนะครับ ก็อยู่ในอยู่ใกล้เมืองสีป้อนะครับ รัฐฉานภาคเหนือนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ก็มีคนร้ายนะครับ มาวางกับดักระเบิดไว้นะครับ คนร้ายขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วก็มาจอดที่หน้ากาดครับพี่น้อง แล้วก็มาวางกับดักระเบิดไว้นะครับทำให้เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ตลาดเมืองน้ำลั่นนะครับ ก็อยู่ใกล้กับเมืองสีป้อนั่นเองครับ ก็ทำให้เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนที่มาจ่ายตลาดนะครับได้รับบาดเจ็บไปสองคนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ลูกน้องของกบฏมีนองไลหรือว่ากบฏมีนองไลเข้ามายึดอำนาจนะครับ พี่น้องก็ทำให้เกิดเหตุระเบิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานและรัฐต่างๆนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ในประเทศพม่า หลังจากที่กบฏมีนองไลยึดอำนาจนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ก็มีเหตุเกิดระเบิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานของเราและในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับ จากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ เป็นกลุ่มที่จะมาสร้างสถานการณ์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ที่มาวางกับดักระเบิดในตลาดนะครับ ครับยังไงก็ดีครับพี่น้องครับ ก็อยากให้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับณเวลานี้ เราเคยอยู่แบบสงบนะครับ ไม่มีอันตรายนะครับ แต่วันนี้อันตรายรอบตัวจริงๆครับสำหรับพี่น้องชาวไทยใหญ่ หรือว่าชาวรัฐฉานของเรานะครับ ทุกพื้นที่นะครับ วันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ ก็ทุกท่านได้ปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้ระวังตัวไว้นะครับ เพราะว่า สถานการณ์บ้านเมืองไม่ปกตินะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ จะไปไหนมาไหนวันนี้ก็ มันก็สถานการณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราเคยอยู่แบบสงบนะครับ ก็ไม่มีอันตรายนะครับ แต่วันนี้ มันเปลี่ยนไปนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ สถานการณ์ในบ้านเรานะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดไปประการใดก็ ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ